วสันตดิลกฉันท์ 14 รักจริงมิจริง ฤาก็ไฉน อรทัยบ่แจ้งการ รักจริงมิจริงก็สุรชาญชยโปรดสถานใด พี่รักและหวังวัตถุจะรัก และบ่ทอดบ่ทิ้งไป พระรักสมัคร ณ พระหทัย ฤาจะทอดจะทิ้งเสีย ความรักระเหี่ยอุระระทด เพราะมิอาจจะคลอเคลีย ความรักระทดอุระระเหี่ย ฤาจะหายเพราะเคลียคลอ โอ้โอกระไรนะมัทนา บ่มิตอบผจีพอ โอ้โอกระไรอะมะระงอ มัทนามิพอดี สีแรงสุเทศนะปดิพัทธ์ มัทนาบ่เปรมปรี แม้ข้าบ่เปรมปิรยชนี ผิจะโปรดก็เสียแรง โอ้รูปวิไลยสุภเลิศ บ่มิควรจะใจแข็ง โอ้รูปวิไลยะมะแรง ระก็จำจะแข็งใจ